นะคะวันนี้น่าสนใจอีกเช่นเคยนะคะวันศุกร์ปลายสัปดาห์แบบนี้นะคะจะชวนไปตั้งแคมป์กันนะคะมาร่วมวงสนทนากันค่ะกับผู้ที่ต้องบอกว่ามี passion แล้วก็มีความชื่นชอบนะใครที่เป็นสายแคมปิ้งเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับผู้ก่อตั้ง Campa นะคะซึ่งเป็นระบบจองที่กางเต็นท์แรกในประเทศไทยนะคะซึ่งน่าสนใจค่ะเขาหยิบในเรื่องของ pain point นะคะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในฐานะคนที่ชอบสายแคมปิ้งนั้นเนี่ยนะคะมาก่อตั้งระบบในเรื่องของการจองเต็นท์นะคะที่แรกของประเทศไทยนะคะให้ค้นหาง่ายนะคะน่าสนใจมากทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันค่ะกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะคุณอีฟค่ะอติชายิ่งสิริอำนวยนะคะผู้ก่อตั้ง Campa นะคะซึ่งเป็นระบบการจองที่กางเต็นท์ที่แรกในประเทศไทยเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่นะคะสามารถที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยนะคะแล้วก็ส่งคำถามได้นะคะกับทางแขกรับเชิญของเรานะคะทางแฟนเพจ FM 96.5 นะคะแล้วก็ทางช่อง YouTube ที่ช่อง thinkingradio ด้วยนะคะตอนนี้คุณอีฟเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไปทักทายพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะคุณอีฟค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจิติมาอีฟนะคะที่ใช้สีอำนวย
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณอีฟค่ะที่ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะน่าสนใจมากเลยนะคะในเรื่องของแคมปิ้งระบบการจองเต็นท์ที่แรกของเมืองไทยนะคุณอีฟต้องเรียนถามคุณอีฟแบบนี้ค่ะในฐานะที่คุณอีฟเองก็เป็นสายแคมปิ้งใช่ไหมคะเราเห็นโอกาสอะไรในตลาดแคมปิ้งในเมืองไทยจึงตัดสินใจมาทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแพลตฟอร์มการจองเต็นท์แล้วก็เป็นที่แรกของไทยด้วยค่ะคุณอีฟคะ
ก็จริงๆคือมันก็เริ่มต้นเนี่ยคือจริงๆมันก็ง่ายเลยคือเกิดจากการที่เราก็ชอบชื่นชอบก่อนใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
เหมือนพอเราได้มีโอกาสได้ไปเห็นแพลตฟอร์มต่างๆในของต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยค่ะในช่วงที่จังหวะที่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ เหมือนสนใจว่าเออทำไมต่างประเทศเขาก็มีพื้นที่ธรรมชาติกันแล้วก็ไม่ว่ามันจะไกลแค่ไหนแปลว่าเออแบบอยู่ทุรกันดารอะไรเงี้ยค่ะแต่มันกลับมีแพลตฟอร์มอำนวยความสะดวกให้คนสามารถมาจองอะไรเงี้ยกันอย่างง่ายๆไปแคมปิ้งกันไปเที่ยวกับ ครอบครัวเสาร์อาทิตย์ได้ง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนอีฟก็กลับมามองว่าเออในประเทศไทยอ่ะมันก็มีสถานที่ธรรมชาติเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะที่สวยงามมากไม่ว่าจะภูเขาทะเลน้ำตกอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ระบบการจองลานกางเต็นท์ในประเทศไทยมันอาจจะยังไม่ได้สะดวกง่ายดายเหมือนกับ สถานที่ที่มันสวยๆที่มันรออยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าเออช่องทางเนี้ยเราก็อยากที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่เขาชื่นชอบในการไปแคมปิ้งอะไรแบบเนี้ยให้ได้ไปท่องเที่ยวกันอย่างสะดวกมากขึ้นประมาณ
ค่ะคือจุดเริ่มต้นเนี่ยเห็นที่ต่างประเทศซึ่งจริงคุณอีฟก็ไปใช้ชีวิตแล้วก็เรียนทำงานที่อเมริกาด้วยใช่ไหมคะเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าที่ต่างประเทศนั้นเนี่ยเขามีระบบในเรื่องของการจองหรือแคมปิ้งยังไงทำให้เราเกิดไอเดียคะคุณอีฟคะ
ก็ จริงๆแล้วต้องเกริ่นก่อนคือที่อยู่สหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะซึ่งมันก็เป็นประเทศที่วัฒนธรรมการแคมป์หรือว่าการไปท่องเที่ยว
ค่ะ
outdoor อะไรเงี้ยมันเป็นค่อนข้างเรื่องที่ค่อนข้าง strong แข็งแรงประมาณหนึ่งมีแบบวัฒนธรรมยาวนานใช่ไหมคะแล้วก็เราก็มองว่าเออเวลาจะไปถามคนที่เขาไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเขาเวลาเขาบอกเขาจะไปแคมปิ้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องปกติมากอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อือฮึ
จน เราก็ได้ไปค้นพบว่าวิธีการที่เขาจะไปเนี่ยมันก็ง่ายจริงๆอย่างที่เขาบอกมันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรเลยซึ่งสมมุติว่าเราไปเจอสถานที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถ search ค้นหาจากในเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มอะไรบางอย่างที่สามารถช่วยให้การจองหรือว่าการเดินทางมัน
อืม
สะดวกง่ายดายมากขึ้นเช่น
ค่ะ
เข้าไปถึงก็บอกรายละเอียดพวกสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องวันที่เรื่องการจองจ่ายเงินเหมือนการจองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็มองว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าประเทศไทยมันก็น่าอยากให้มันมีแบบนี้ขึ้นมาบ้างประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะแล้วพอเราย้อนกลับมาที่เมืองไทยนั้นเนี่ยนะคะคืออเมริกา strong มากๆพอมาที่ตลาดในเมืองไทยเนี่ยหลายๆท่านที่อาจจะมีชื่นชอบเรื่อง camping หรือบางคนเป็นสายท่องเที่ยวแต่อาจจะไม่ใช่สาย camping ตลาดในเมืองไทยเราเนี่ยใหญ่ขนาดไหนอะคุณอีฟตอนที่เรากลับมาจุดเริ่มต้นที่จะมาเริ่มทำในเมืองไทยอะค่ะ
คือจริงๆอย่าง ตลาดไทยเนี่ยถ้าพูดถึงการแคมปิ้งในประเทศไทยเนี่ยจริงๆวัฒนธรรมการแคมปิ้งในประเทศไทยก็ไม่ได้เพิ่งมี
ค่ะ อืม
2-3 ปีนี้ที่เราอาจจะเห็นว่ามันเป็นกระแสใช่ไหมคะจริงๆก็
ค่ะ
คนเนี่ยมาแคมปิ้งกันนานแล้วตั้งแต่แบบ 40-50 ปีที่แล้วเขาก็ไปท่องเที่ยวอุทยานอะไรกันปกติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเราอาจจะเห็นว่าปี2ปีมานี้มันอาจจะมีกระแสด้วยอาจจะสถานการณ์โควิดหรืออะไรต่างๆที่ทำให้คนหันมาท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติหรือว่าเที่ยวในประเทศมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็มันก็แน่นอนว่าเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องบอกว่าจากที่
อ่าอ่า
research มาเนี่ยคนที่เขาแคมปิ้งอยู่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะ
อืม
มีจำนวนที่เยอะค่ะ
ค่ะ ก็ยังมีโอกาสของตลาดที่จะเติบโตในอนาคตมากๆซึ่งทาง Campa เองก็เห็นโอกาสตรงนี้ใช่ไหมคะค่ะทีนี้เจาะไปในรายละเอียดของตัว Campa นิดนึงได้ไหมคะว่าเราหยิบ pain point ต่างๆที่เราเคยเจอนะในฐานะที่เราเป็น camping นั้นเนี่ยจุดเด่นของตัว Campa เนี่ยมาช่วยสำหรับใครที่เป็นสาย camping หรือว่าจะจองในเรื่องของการกางเต็นท์ยังไงได้บ้างคะคุณอีฟคะ
ก็จริงๆอาจขอเล่าถึงการจองลานกางเต็นท์ก่อนช่วงก่อนหน้านี้ก่อนนะคะคือเวลาสมมติว่าเราอยากจะไปแคมปิ้งอยากจะไปท่องเที่ยวในธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะคือแต่ก่อนเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นการที่ค้นหาจากในช่องทางหลายๆช่องทางเช่นในเพจ Facebook หรือว่าอาจจะเป็นการบอกปากต่อปากด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะว่าเราอยากจะไปที่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ขออนุญาตพูดในเชิงของแคมปิ้งเอกชนนะคะที่เป็นลานกางเต็นท์ของเอกชนอะไรเงี้ย
ค่ะ
อาจจะต้องสมมุติว่าถ้าเราเจอสถานที่นี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องค้นหาช่องทางติดต่อของเขาไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ตามเราก็ต้องทักเจ้าของร้านหรือว่าแอดมินที่เขาดูแลไปเพื่อที่จะถามว่าโอเควันนี้ที่เราอยากไปว่างหรือเปล่า
อืม
ไปกี่คนได้ แบบพื้นที่มีเท่าไหร่มีอะไรที่อำนวยความสะดวกได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขาอยากจะไปเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยซึ่งในมุมอีฟเนี่ยก็มองว่าทั้งคนที่ไปแคมป์แล้วก็คนที่เป็นผู้ประกอบการลานกางเต็นท์ก็ตามอ่ะเขาก็
อืม
มี pain point อะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้สะดวกง่ายดายมากนัก อย่างในมุมของคนที่ไปแคมป์เนี่ยเขาก็ต้องเหมือนไปค้นหาแล้วกว่าจะทำการจองได้เนี่ยก็ต้องติดต่อไปใช่ไหมคะพอติดต่อไปเสร็จก็วิธีการที่จะไปกางเต็นท์เนี่ยมันก็จะเป็นการที่เราต้องรีบเร่งนิดนึงที่จะอยากจะได้ที่ที่ดีที่สุดที่เราอยากได้อะไรประมาณนี้ค่ะก็อาจจะไม่สามารถไปแวะข้างทางอาจจะไปแวะแบบกินกาแฟแวะเที่ยวระหว่างทางไม่ได้ถ้าเราอยากจะได้ที่ตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่อาจจะต้องไปเบียดเสียดกับคนที่เขามาเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้การจำกัดจำนวนคนหรือแม้กระทั่งปัญหาที่แบบว่ารูปไม่ตรงปกหรือเปล่าอาจจะไม่ได้
อืม อืม อ่า ค่ะ อืมอืม
เหมือนกับที่ที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มองถึงว่าในมุมของคนที่ไปแคมป์เขาจะมี pain point ประมาณนี้อยู่แล้วก็ในมุมของผู้ประกอบการเหมือนกันก็อีฟก็มองว่า
อืม
เขาต้องมาตอบคำถามแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆทุกวันว่าวันนี้ว่างวันนี้ไม่ว่างเข้าได้กี่คนวันนี้ปิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีความลำบากประมาณหนึ่งแล้วก็เรื่องการชำระเงินก็ตามที่อาจจะต้องบางที่เขาก็จะเป็นเหมือนไปการไปเก็บหน้างานก่อนหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความที่ยุ่งยากลำบากประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นอีฟก็คิดว่าแพลตฟอร์มของเรามันต้องตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ให้หมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่
อืม อืม ค่ะ อืม
Campa สามารถให้ได้แน่ๆก็คือการที่เราจองได้ล่วงหน้าเรารู้เราสามารถค้นหาลานกางเต็นท์ได้จากแพลตฟอร์มนี้เลย
อืม ค่ะ
จองได้เลยอยากไปวันไหนก็จองเลย
อืม
ดูสิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรให้บ้างลานนี้นู่นนี่นั่นมี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตมีสัญญาณอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ไปถึงก็คือพอจองเสร็จก็ได้ที่นี่แน่ๆมีภาพ360องศาให้ดูว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยมันคือใช่ตรงนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม ค่ะ
ตรงนั้นและอย่างในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยเราก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการที่เขาสามารถดูรายงานการจองเราบอกเขา real time ตลอดมีคนจองมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แน่นอนว่าเราไปแบ่งเบาภาระเขาให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ต้องเอาทรัพยากรทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งเวลาหรือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลก็ตามแต่ต้องมาคอยตอบคำถามอะไรเงี้ยตลอดเวลา
อืม อืม
ฉันก็มองว่าเรามาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก็เหมือนกับ one stop service จบเลยที่ Campa เองนะใครจะไปแคมปิ้งทั้งจองทั้งไม่ต้องไปรีบเร่งแย่งกับใครละใช่ไหมคะทุกวันนี้เนี่ยตัว Campa เองมีตัวจุดลานกางเต็นท์เพื่อที่จะเป็นทางเลือกให้กับสายแคมปิ้งมากน้อยขนาดไหนคะคุณอีฟคะตอนนี้
ก็ตอนนี้เราเปิดมาประมาณ4เดือนนะคะก็มี
ค่ะ
ลานกางเต็นท์ที่เข้าร่วมกับเราอยู่ที่ประมาณ20แห่งซึ่งแต่จริงๆลานกางเต็นท์เอกชนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีอัตราที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเดือนนี้ก็มีจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ
อืม ค่ะ
5-6 แห่ง ตอนสิ้นเดือนกุมภาพันธ์อะไรเงี้ยค่ะก็อยู่ที่ตัวเลขประมาณนี้
อืม ค่ะก็คือมีลานกางเต็นท์ของเอกชนเข้ามาร่วมแล้วก็อนาคตก็น่าจะมีเพิ่มมากขึ้นแล้วผู้ใช้งานล่ะคะคุณอีฟเป็นยังไงบ้างนะปัจจุบัน4เดือนที่ผ่านมาถือว่าพอใจกับทางด้านของผู้ใช้งานมากน้อยแค่ไหนคะคุณอีฟคะ
ก็จริงๆก็บอกตรงว่าก็มีความเหนือความคาดหมายอยู่ประมาณนึงเลยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าพอเปิดขึ้นมาเนี่ยแพลตฟอร์มเรามันก็ค่อนข้างมี
ค่ะ
demand ที่คนเหมือนเขารอที่จะใช้
อืม
สิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ user เนี่ยปัจจุบันก็จะอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 user ที่เข้ามาสมาชิกนะคะแล้วก็มียอดการจองเดือนหนึ่งก็หลายร้อยการจองอยู่ก็คิดว่ายังมีอัตราที่จะน่าจะเพิ่มขึ้นได้ตาม
อืม
แบบว่าถ้าเกิดมีลานกางเต็นท์เพิ่มขึ้นก็อัตราของ user กับคนที่มาจองก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ
ค่ะแสดงว่าในอนาคตเราก็มองแบบการเป้าหมายของตัว Campa เองเรามองยังไงคะเราจะขยายไประดับไหนเห็นบอกว่าจริงๆก็มองตัวมอง Campa เองก็มองตัวเองเป็นสตาร์ทอัพแล้วก็ต่อไปก็น่าจะมีการลงทุนเพิ่มเติมหรือว่ามีการขยายฐานมองไว้ยังไงคะคุณอีฟคะ
ก็จริงๆเราก็มองว่าเราจะเป็น แน่นอนในมุมของแคมปิ้งเนี่ยเราอยากที่จะเป็น รวมลานกางเต็นท์ทั่วประเทศไทยไว้ในเว็บไซต์อยู่แล้วเพราะว่าเราก็อยากให้คนเข้ามาค้นหาใน Campa แล้วก็คือเจอได้เลยว่ามีลานกางเต็นท์อะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยเรามองเป้าหมายว่าเราต้องรวบรวมให้ได้ทั่วประเทศนะคะ
อืม
อันนี้คืออนาคตแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อีฟก็ไม่ได้มองว่ามันจะจบอยู่ที่การกางเต็นท์อย่างเดียวเพราะว่าอย่างสโลแกนของ
ค่ะ อืม
Campa เนี่ยมันคือแบบ the infinite outdoor experience อะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อืมอืม
เราก็มองว่ามันคือ แบบโลกของการท่องเที่ยว outdoor เนาะมันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแคมปิ้งอะค่ะคือในอนาคตอีฟก็มองว่าเราจะไปที่ segment อื่นด้วยคนที่เขาอาจจะอยากไปท่องเที่ยวธรรมชาติแต่อาจจะไม่ได้ชื่นชอบแคมปิ้งก็อาจจะมาใช้บริการได้อย่างเช่น เป็นเต็นท์แบบสไตล์ glamping ที่บอกว่ามีเป็น set up ขึ้นมาแล้วก็ดีว่าเราก็จะไปที่
อืม
segment อื่นเช่นเรื่องของกิจกรรมต่างๆ outdoor activity เรื่องของการทำเวิร์กช็อปมีการจัดอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซึ่งก็มองไปถึงพวกธุรกิจเหล่านั้นด้วย
อืม ค่ะยังขยายฐานไปได้อีกไกลแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าตอบโจทย์กับประเทศเราด้วยเนาะเพราะว่าบ้านเราเองก็มีจุดเด่นในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็แน่นอนว่าอนาคต Campa ก็จะมองตรงนี้แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับภาพใหญ่ของประเทศที่เด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะคุณอีฟคะ
ใช่
ค่ะนี่มีหลายๆท่านนะคุณประภาวินนะบอกว่าชอบภาพ360องศามากเลยไม่ต้องไปลุ้นหน้างานนะเพราะหลายๆคนเวลาจะไปหน้างานก็จะคือบางทีอาจจะไม่ตรงปกอะไรเงี้ยเหมือนที่คุณอีฟบอกใช่ไหมคะเวลาที่ไปเจอหน้างานค่ะ ตอนนี้ถ้าใครที่สนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยใช่ไหมคะคุณอีฟค่ะสำหรับตัว Campa ที่สามารถใช้งานแนะนำนิดนึงค่ะสำหรับใครที่ฟังอยู่อยากลองใช้งานเงี้ยค่ะ
คือจริงๆ Campa ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่แอปพลิเคชันนะคะจะเป็นเว็บไซต์
อืม
www.campa.co.th ซึ่งในอนาคตเราก็มี
ค่ะ
plan ที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มของเราให้เป็นในรูปแบบแอปพลิเคชันด้วยนะคะแต่ว่าก็เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเว็บไซต์ก่อนซึ่งมันรองรับmobile friendly อยู่แล้วก็สามารถใช้ได้หมดเลยทั้ง iPhone Android อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
ใช้งานได้ก็ใช้ได้สะดวกสบายค่ะผ่านทาง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือผ่านเว็บไซต์ใช่ไหมคะยังไม่ได้มีตัวแบบแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดแต่ว่าก็สามารถที่จะจองมีระบบ support ทุกอย่างเหมือนที่คุณอีฟบอกไปนะคะน่าสนใจมากเลยค่ะคุณอีฟย้อนกลับไปนิดนึงในแง่ของทีมงานเบื้องหลังนิดนึงค่ะเรามีการบริหารจัดการยังไงเห็นบอกว่าทีม Campa ก็มีทีมงานที่ค่อนข้าง strong แล้วก็แข็งแกร่งอยู่10กว่าชีวิตเหมือนกันนะคะเล่าถึงการทำงานนิดนึงเพราะว่าบางคนอยากรู้ไงเวลาเราทำสตาร์ทอัพเรามีจุดเริ่มต้นเนี่ยทีมงานในแง่การบริหารงานหลังบ้านเราเนี่ยมีการบริหารจัดการยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆทีม Campa เนี่ยก็เป็นทีมที่อีกก็เชื่อว่าเป็นทีมที่ค่อนข้าง support ซึ่งกันและกันในหลายๆหน้าที่ได้เยอะนะคะเพราะว่าเราก็ต้องออกตัวก่อนว่าอีไม่ได้เป็นแบบนักธุรกิจหรืออะไรหรือเรียนมาทางธุรกิจอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าทุกวันนี้ที่มี
ค่ะ
Campa ได้มันไม่ได้เฉพาะแค่ตัวเราคนเดียวแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นทีมทุกคนมันก็จะ
อืม
support ในเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยอย่างตอนแรกอีฟก็เหมือนไอเดียเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่อยู่ที่อเมริกาอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เหมือนไปเจอเพื่อนเพื่อนสนิทที่ทำงานเป็นเหมือนดีไซเนอร์ทางด้านแบบ user experience อะไรเงี้ยค่ะเขา
อืม
ก็ช่วยได้มากในเรื่องของการสร้างหน้าตาเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วก็มีทีมที่เป็นทีม developer ที่ช่วยในการพัฒนาเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วก็ที่แน่นอนคือเรามองว่าเราทำธุรกิจเนี่ยเราต้องมีความที่อินในความที่เราอยากไปท่องเที่ยว outdoor เราชอบแคมปิ้งอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีทีมที่ค่อนข้างมี insight รู้พอสมควรในเรื่องของการท่องเที่ยว outdoor เข้าใจ pain point ของในมุมของคนที่แคมป์แล้วก็เข้าใจมุมของผู้ประกอบการด้วยเพราะฉะนั้นในทีมของอีฟก็จะมีคนที่ค่อนข้างมี insight ในเรื่องนี้เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นมันก็ support ขึ้นมาได้แล้วก็เชื่อว่าที่มันเป็น
อืม
Campa ทุกวันนี้เพราะว่าทีมของอีฟทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโหทีมก็คือมี passion เก่งด้านเทคนิคก็เทคนิคด้าน camping ก็ camping นั่นหมายความว่าทีมงานมีการลงพื้นที่เองแทบจะทุกที่เลยไหมคะในการที่จะไปเก็บข้อมูลต่างๆเพื่อ support สำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการนะคะคุณอีฟค่ะ
ก็ ทุกที่ที่เข้าอยู่ตอนนี้20 ลานนะคะก็คือเราลงพื้นที่เองหมดเลยก็คือ
ค่ะ อืม
ทุกที่เนี่ยจะเป็นการที่จะมีทีมลงพื้นที่ไปนะคะแล้วก็ไปดูสำรวจพื้นที่ว่าโอเคเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน ให้กับลูกค้าไหมซึ่งจริงๆมันไม่ต้องมี requirement อะไรเยอะนะคะอีฟก็มองว่าแค่อาจจะต้องมีห้องน้ำมีที่ซักล้างอะไรเงี้ยให้เขาก็โอเคไปจัดการดูพื้นที่แล้วก็ มีการถ่ายภาพ360องศาให้ทุกจุดนะคะแล้วก็
อ่า
การให้มีการกั้นพื้นที่ให้โดยที่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายกับทางผู้ประกอบการเลยอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
ลงพื้นที่ทุกที่เลย
ตอนนี้จุดที่ฮอตฮิตที่สุดใน Campa ที่หลายๆคนสนใจเนี่ยเป็นที่ไหนคะคุณอีฟคะนี่เผื่อใครที่ฟังอยู่แล้วอยากรู้ว่าที่จุดกางเต็นท์ที่แบบยอดฮิตสวยน่าสนใจเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะคุณอีฟคะ
ก็จริงๆในของ Campa เนี่ยที่มีหลักจากหลายจังหวัดที่เป็นที่ที่ยอดฮิตนะคะอย่าง ราชบุรีที่สวนผึ้งก็เป็นที่ที่ คนชื่นชอบพอสมควรอย่างปังหวานโฮมสเตย์อะไรค่ะหรือว่าจะเป็นที่เขาใหญ่อะไรค่ะก็จะมีร้านที่คิดอยู่เหมือนกันอย่างเช่นไวคอลลิ่งหรือว่าแคมป์ไซต์ฉันอะไรเงี้ยซึ่งอีฟก็มองว่าหลายๆร้านในที่เข้ามาของเราอ่ะเขา
ค่ะ
มันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นลานกางเต็นท์ที่โอ้โหคลาสสิกมากมีต้นไม้มีแม่น้ำอยู่ข้างหน้าหรืออะไรเงี้ยคือเรามองว่าแต่ละที่เนี่ยมันก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันเลยอย่างของปังหวานเนี่ยเขาก็จะมีเป็นต้นไม้เป็นเหมือนคล้ายๆป่านิดนึงมีแม่น้ำลำธารอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสไตล์นึงที่คนชื่นชอบมากๆแต่ว่าในขณะเดียวกันอย่างลานที่คิดที่เขาใหญ่อะค่ะเขาก็ไม่ได้มีแม่น้ำอะไรอยู่ข้างหน้าแต่ว่าพื้นที่เขาเป็นแบบวิวพาโนรามา360องศาเห็นภูเขาล้อมรอบเลยอะไรเงี้ยก็
อื
มันก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งหรือว่าอย่างแคมป์ไซต์ฉันที่กล่าวไปก็คือเป็นลานที่อาจจะไม่ได้เด่นเรื่องวิวมากแต่ว่าเขากลับมี feature อะไรบางอย่างที่ทำให้คนได้มา engage แบบอย่างเช่นกิจกรรมเก็บผักผลไม้ฟรีเอามาประกอบอาหารได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสวนผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็มองว่าแต่ละที่เขาก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกันซึ่งมันก็คือน่าจะเป็นเสน่ห์ของการไปแคมปิ้งเนี่ยนะคะ
อืม
ก็มอง
ค่ะ
ตรงนั้น
คือเรามีจุดกางเต็นท์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายใช่ไหมคะแต่ละที่จะมีจุดเด่นที่ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นี่เข้ามาดูน่าสนใจมากเลยนะที่ Campa นะก็ campa.co.th นะคะเข้ามาในระบบจองได้เลยนะตอนนี้แอบเข้ามาดูด้วยเห็นหลายสถานที่น่าสนใจมากเลยค่ะคุณอีฟคะตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยเราเปิดมา4เดือนเนี่ยนะคะต้องเรียนถามในแง่ของปัญหาอุปสรรคและความฝ่าฟันนิดนึงอ่ะคุณอีฟเพราะว่าคุณอีฟมีไอเดียมีโมเดลมาจากทางฝั่งอเมริกานะแต่แน่นอนอเมริกากับไทยเนี่ยมันก็น่าจะมีจุดที่มีความแตกต่างกันอยู่อะไรเงี้ยเราเจอปัญหาอุปสรรคหรืออะไรที่เราต้องฝ่าฟันอยากให้ sharing ให้หลายๆท่านที่จะเริ่มต้นธุรกิจฟังนิดนึงนะคะคุณอีฟเจออะไรบ้างคะ
เอาจริงๆอ่ะก็ ตอนแรกเนี่ยเราก็มองว่าโอ้โหโมเดลธุรกิจเนี้ยมันจะต้อง work สุดๆในประเทศไทยเพราะว่าอย่างที่บอกก็มองว่ามันมีพื้นที่สวยงามมากมายแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย แน่นอนว่าอย่างที่คุณจิติมาพูดว่า culture ของการท่องเที่ยวของคนอเมริกันกับคนไทยเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คนอเมริกันเขาอาจจะมองการท่องเที่ยวแบบเนี้ยเป็นสไตล์หนึ่งแต่ว่าคนไทยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเท่ากับการไปนอนโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาทำ
อืม
research เยอะมากว่า feature นี้เนี่ยของเขามีของเราต้องมีไหมหรือเขาไม่มีเราต้องมีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ค่อนข้างต้อง develop กันเยอะมากๆตอนก่อนที่จะเปิดตัวเว็บไซต์อันนี้ก็เป็น
อืม
หนึ่งในจุดที่เราเจอแล้วก็ เรื่องที่สองที่เป็น ที่เราเจอจนถึงทุกวันนี้ก็คืออัตราการเพิ่มของลานกางเต็นท์ที่อาจจะยังไม่ได้เยอะมาก อย่างที่เราคาดหวังไว้ตอนแรกเนื่องจากว่าปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้
อืม
เราก็คาดหวังไว้ว่ามันอาจจะเยอะกว่านี้นะสุดท้ายมันก็จะอยู่ได้ที่ประมาณนี้แต่ว่ามันก็จะมีการเติบโตเรื่อยๆนะคะ ก็คิดว่าอาจจะต้องค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
นะคะ
ช่วงเวลาของการฟอร์มตัวค่ะคุณอีฟก่อนที่เราจะเปิดตัวนะเว็บไซต์ในการที่จะรับบริการต่างๆเราใช้เวลาฟอร์มตัวทีมงานหรือว่าคุณอีฟใช้คำว่า research เยอะมากนั่นหมายความว่า research ค่อนข้างหนักมากเราใช้เวลานานไหมคะกว่าจะก่อร่างสร้างเป็นแบบ Campa ที่เราเห็นทุกวันนี้ได้ค่ะคุณอีฟคะ
ก็จริงๆตอนที่เริ่มไอเดียเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเดือนธันวาคมปี 2021 นะคะแล้วก็เริ่ม
อืม ค่ะ
develop ไอเดียว่าเราจะทำประมาณนี้
อืมอืม
ที่มันค่อนข้างชัดเจนมากๆตอนช่วงกุมภามีนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืมอืม
หลังจากนั้นเนี่ยก่อนช่วงที่จะเปิดตัวเว็บไซต์ช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่ research กันแล้วก็มีการปรับ feature กันตลอดเวลาว่าตอนแรกเราจะโมเดลธุรกิจเราจะเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการหารายได้ด้วยนะคะหรือว่าเรื่อง
อืม ค่ะ
ของ feature ในเว็บเองก็ตามอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนพอเราทำคิดว่าเป็นแบบนี้แล้วพอเรากลับไป research ไปถามสอบถามลานกางเต็นท์หรือว่าคนที่เขาชื่นชอบการแคมป์เนี่ยเรากลับได้
อืม
feedback อะไรที่มันค่อนข้าง มากขึ้นเราก็มาปรับเรื่อยๆนี่ค่ะเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการที่ทำไปด้วย
อืม
หาลานไปด้วย research ไปด้วยแล้วก็มาปรับใช้กับเว็บไซต์ของเราด้วยจนกว่าจะถึงวันที่ launch product อะค่ะ
ค่ะเป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายไหมคุณอีฟเพราะว่าเราเปิดมาต้นปีช่วงประมาณ2021ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาของสถานการณ์โควิดด้วยอ่ะเราคิดเยอะไหมเพราะว่าจริงๆมันโอเคมันอาจจะดูแคมปิ้งดูกว้างคนก็ไม่แออัดอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังมีความหวั่นใจในเรื่องของโควิดที่จะทำให้คนเดินทางน้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เรานำมาประกอบการตัดสินใจเยอะไหม timing ในการที่จะเปิดอะไรเงี้ยคุณอีฟคะ
จริงๆก็เป็นเรื่องที่คุยกันตลอดอยู่แล้วเพราะว่าแน่นอนเราทำธุรกิจท่องเที่ยวใช่ไหมคะโควิดมันเป็นปัจจัยหลักๆเลยแหละก็
ค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกอย่างนี้คือเว็บไซต์เนี่ยมัน plan ที่จะ launch ก่อนเดือนตุลาคมอะค่ะแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดหรืออะไรต่างๆทำให้เราจะต้องค่อยๆตัดสินใจมากขึ้นเพราะว่าทุกการ
อืม
move ของเรามันก็คือค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมคะหมายถึงว่ามันก็
อืม ใช่
ต้องคิดหนักๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอปรากฏว่าพอเราคิดฟีเจอร์360องศาการจำกัดจำนวนคนต่อพื้นที่หรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วพอเราเปิดตัวออกมาด้วยฟีเจอร์เหล่านี้ค่ะกลายเป็นว่าคนที่เขาอยากจะไปเที่ยวในเชิงแคมปิ้งอ่ะเขารู้สึกกลับว่าเรามาตอบโจทย์ในเรื่องของการท่องเที่ยว ในยุคโควิดด้วยซ้ำเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันต้องเป็นการไปแย่งพื้นที่มันต้องไป
อืม
เข้ากี่คนก็ได้จะอยู่ใกล้กันแค่ไหนก็ได้แล้วแต่ตามใจเลยแต่ว่าทีเนี้ยพอเราจำกัดคนล็อกแต่ละที่มันมีเหมือน
อืมอืม
space ระหว่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันเหมือนทำให้คนรู้สึกว่าเป็นการไปท่องเที่ยวที่มันค่อนข้างปลอดภัยนะมัน
ปลอดภัย
ข้างนอกด้วยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะทีมทุกคนก็รู้สึกว่าเหมือนเราก็มาตอบโจทย์ตรงนี้ประมาณหนึ่งเลย
อืม อืมค่ะแล้วเพราะช่วงหลังก็รู้สึกเองได้เหมือนกันนะว่าหลายๆคนก็จะชอบในคือมันไม่ต้องไปแออัดยัดเยียดกับใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะรู้สึกถึงความปลอดภัยนี่มีหลายๆท่านแบบทักทายสนใจเข้ามานะคะคุณอุดมบอกว่าพอจะมีที่ที่ให้จอดรถบ้านหลายๆคันหรือเปล่านะคะให้อยากให้มีแบบสังคมนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยคุณอีฟมีไอเดียไหมเรื่องของพื้นที่การจอดรถบ้านไม่ใช่เป็นเต็นท์อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆคือใน Campa เองก็มีลานที่รองรับรถบ้านหลายที่มากๆเลยนะคะคือเทรนด์กระแสของการแคมปิ้งเนี่ยมันก็ develop มาจนถึงว่าช่วงนี้คนก็เริ่ม สนใจการที่เอารถบ้านไปแคมป์ใช่ไหมคะซึ่งมันก็สะดวกหลายๆที่จริงๆใน Campa มีประมาณหลายที่เกือบ10ที่เหมือนกันที่รองรับรถบ้านแล้วนะคะถ้าเกิดว่าทางคุณอุดมเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีรายละเอียดบอกเวลาเข้าไปที่ลานนั้นก็จะบอกว่าโอเคสามารถเอารถบ้านเข้าไปจอดได้เนี่ยค่ะ
อืม อืม ค่ะอ๋อมีเหมือนกันเนาะให้เข้าไปดูรายละเอียดในตัว Campa ได้เลยนะคุณอุดมตอนนี้ campa.co.th นะคะ อีกท่านหนึ่งท่านนี้มาทาง thinkingradio นะคะ คุณท่านนี้บอกว่าผมมีรถตู้ Camper Van อันนี้ไปได้หรือเปล่านะคะ ค่ะ
มีค่ะมีร้านที่รองรับ camper van ด้วยค่ะ
อ๋อโอเค
คืออย่างนี้คือใน Campa เนี่ยหลาย ๆ ที่มันก็อาจจะการจำกัดล็อกเนี่ยค่ะมันก็จะมีแล้วแต่ทางร้านที่ ว่ามันพื้นที่เขาสามารถรองรับได้แบบไหนใช่ไหมคะอย่างบางร้านเนี่ยพื้นที่เขาใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะทำโซนหนึ่งเป็นสำหรับรถ
ค่ะ
camp car หรือ camper van ได้เลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้มันก็จะมีบอกเลยว่าโอเคร้านเนี้ยรองรับ camper van จอดปุ๊บก็แคมป์ข้างหน้าได้เลยนี่ค่ะ
ค่ะเห็นไหมไม่ได้จบแค่ที่เต็นท์ใช่ไหมคะแต่ว่ายังมีพื้นที่นะจอดรถบ้านมี camper van ได้เหมือนกันนะคะมีหลายท่านทักทายเข้ามานะคุณประภาวินนะคะบอกว่าพอบอกว่าไม่หยุดแค่ camping แต่อาจจะต่อยอดไปถึง outdoor activity อื่นๆด้วยดูมี potential ที่จะเติบโตมากเลยสนับสนุนสตาร์ทอัพไทยนะครับนะคะนี่คุณประภาวินคุณชุติมาบอกว่าเคยใช้บริการดีมากเลยติดใจเลยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ สุดท้ายอยากให้คุณอีฟเองเนาะ2ประเด็นนะคะเอาประเด็นแรกก่อนสำหรับอยากให้แนะนำสตาร์ทอัพใครที่แบบจะเป็นจุดเริ่มต้นของสตาร์ทอัพเนี่ยนะคะอยากทำโดยเฉพาะเนี่ยสตาร์ทอัพไทยเนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำในที่ฐานะเราก็เป็นรุ่นพี่นะเราก็ฝ่าฟันแล้วก็เพิ่งเริ่มต้นด้วยค่ะคุณอีฟค่ะ
ค่ะ สำหรับอีฟนะคะคืออีฟอาจจะแนะนำได้ไม่ได้ดีมากนะเพราะว่าอีฟก็ยังรู้สึกว่าตัวเองก็ Campa มันต้องพัฒนาไปอีกเยอะนะคะมันอาจจะเป็นในช่วงของเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็มองว่าสิ่งสำคัญสำหรับตัวอีฟเองนะคะคืออีฟมองว่าเรามีความชื่นชอบทางด้านเนี้ยแล้วถ้าเราอยากทำอะไรอ่ะแล้วเราอินกับมันอ่ะมันจะทำได้ดีอันนี้ในมุมมองของอีฟนะคะก็ อีฟมองเรื่องความที่เราสนใจก่อนแต่ว่าสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องความชอบมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งการที่เราทำ
ค่ะ
research มากพอเราแน่ใจว่ามันมีตลาดนี้อยู่จริงๆอะไรเงี้ยมันคือเรื่องอีกเรื่องหนึ่งมากกว่าเพราะมันก็คือธุรกิจอะค่ะคือเพราะฉะนั้นก็ต้องทำ research เยอะๆแล้วก็แน่ใจว่าโมเดลธุรกิจการ หารายได้ของเราอันเนี้ยมันสามารถเลี้ยงเราไปได้แน่ๆนะอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่อยากให้มองสำหรับคนที่อยากทำสตาร์ทอัพเลยค่ะ
ค่ะ passion อย่างเดียวไม่พอแต่ว่าต้อง research เพียงพอเพื่อให้รู้ว่าตลาดนี้มีจริงแล้วทำให้เราเติบโตต่อไปได้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญสุดท้ายให้ฝากอีกเรื่องนึงก็คือฝาก Campa ค่ะสำหรับสาย camping หรือหลายๆคนอยากให้เปิดใจมาเที่ยวในเรื่องของการ camping บางคนอาจจะยังไม่เคยลองประสบการณ์ใหม่อะไรเงี้ยค่ะเชิญเลยค่ะคุณอีฟค่ะ
ก็จริงๆการแคมป์นะคะก็หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยอะไรเงี้ยอาจจะมองว่ามันมีความลำบากหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆอยากจะพูดว่าทุกวันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะอุปกรณ์การแคมป์หรือสถานที่อะไรก็ตามนะคะเดี๋ยวนี้มันมีการพัฒนาไปจนถึงขั้นที่ว่าเราอาจจะสบายคล้ายๆกับนอนโรงแรมแล้วก็ได้นะคะแล้วก็อยากให้มองในมุมที่ว่าการไป set up เต็นท์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูเหนื่อยแต่ว่าถ้ามองอีกแบบมันก็เป็นการได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนกับคนที่เรารักกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีก way นึงที่จะทำให้เราได้ไปท่องเที่ยวได้แบบเป็นรูปแบบใหม่ของการท่องเที่ยวซึ่งก็มองว่า เป็นกิจกรรมที่อยากเชิญชวนให้คนมาชื่นชอบกันมากขึ้นแล้วก็ธรรมชาติในประเทศไทยมีที่สวยงามมากมายค่ะก็อยากให้มาลองมาแคมปิ้งกันดู
ค่ะปิดท้ายด้วยอีก2ท่านคุณกันตพลบอกว่าเพิ่งมาฟังจะเข้าไปร่วมหรือใช้บริการ Campa ได้ยังไงแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะคุณกรทิชาถามว่าแบบนี้ต่างชาติใช้งานได้หรือเปล่าคะคุณอีฟค่ะ
ก็ถ้าอยากจะเข้าร่วมกับ Campa นะคะก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากมายแต่ว่าอาจจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรายินดีที่จะมีทีมเข้าไปให้คำแนะนำช่วยเหลือให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะติดต่อมาที่ทางเพจ Facebook ก็ได้ค่ะหรือว่า Line @Campa นะคะก็คือติดต่อมาได้จะมีแอดมินคอยประสานงานเรื่องนี้แล้วก็เราจะมีทีมสถาปนิกแล้วก็ทีมที่ลงพื้นที่ไปช่วยดูพื้นที่ให้
ค่ะตัว Facebook ก็ Campa ตรงตัวแบบนี้เลยใช่ไหม CAMPA นะก็สามารถ
ใช่แล้ว
search ได้เลยแล้วก็ทักทายไปทาง inbox ได้นะคะโอ้วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะคุณอีฟค่ะที่มาแชร์แบ่งปันข้อมูลดีๆนะแล้วก็ถือว่า inspire สำหรับหลายๆคนที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจเป็นสตาร์ทอัพที่เริ่มต้นมาจากเรื่องของ passion นะแล้วก็ ขอให้ทางด้านของ Campa นะเติบโตต่อไปอย่างที่ตั้งใจนะคะรวมถึงถ้าหลายๆคนอยากจะให้เปิดใจนะเรื่องของการท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งเมืองไทยก็มีสถานที่สวยงามมากมายนะคะวันนี้
เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะให้ฝรั่งแบบต่างชาติเข้ามาร่วมได้อะไรเงี้ยค่ะก็
ค่ะ ค่ะ
อยากฝากติดตามด้วย
ค่ะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณอีฟค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาพูดคุยกันโอกาสหน้าได้พูดคุยกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเราพูดคุยกันนะคะกับคุณอีฟอาติชายิ่งสิริอำนวยนะคะผู้ก่อตั้ง Campa ระบบการจองเต็นท์นะคะที่แรกของเมืองไทยนะคะถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะใครสนใจก็ไปดูรายละเอียดกันได้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้ว Thinking Network นะคะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ